สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้อง สวัสดียามเช้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง ตอนนี้ก็เข้าครัวอีหยังแล้วแหละพี่น้อง สาวเอื้อยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อ ขอโทษหลายๆ พี่น้อง สาวเอื้อยคาเวียกอย่างอื่นเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป อาจจะดูช่องอื่นได้เนาะ
เขาบุ้มสั่งได้เลย เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเลยได้เนี่ย เขาบุ้มสั่งไว้ได้เนี่ย คุณโตขาลำลังน่ะ
อันนี้คือหม้อต้มพี่น้อง หม้อต้มกระดูก ต้มซี้น ต้มปอด ต้มไข่
มาแต่ไกลเลย เดี๋ยวให้พ่อพราหมณ์ใหญ่
อันนี้ก็
นั่นแหละ มาแต่ไกลเลย มาแต่อยู่บ้านญี่ปุ่น
ตอนนี้ก็แล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย ครัวหยังก็แล้วไปแล้ว โอ้ แดงใจวาย
แล้วเราจะพูดเมื่อไรบ่วะ
ลวกแล้วเหรอ อันนี้แล้ว
บอกคนละคนด้วย
ลวกแล้วขูดแล้วพี่น้อง มีแต่เอาไปต้มอีกรอบ แล้วก็เอามาซอยเฮ็ดอันลาบขาวพี่น้อง
ต้มให้มันอันเกือบๆ จะเปื่อยแล้วนะ
กินเหรอวะ
สิหากินข้าวก่อนพี่น้อง จักได้ใส่กับข้าวกับน้ำเพิ่นก็ได้
ไปลูกหลานเจ้านั่น
นี่ กับข้าวเฮาพี่น้อง ต้มกระดูก สุกแล้ว ตอนนี้ก็สิแกงว่าซั่น งัวสองโตพี่น้อง ตัวหนึ่งเฮ็ดลาบแดง ตัวหนึ่งเฮ็ดลาบขาว งัวก็ได้ อันนี้ก็น้องสาวหล่าเฮาพี่น้อง น้องสาวหล่ามาแต่เดิกแต่เช้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ จักมีอิหยังแหน่พี่น้อง ทางนี้กำลังสิลงวัดพี่น้อง ไปทำบุญอุทิศให้คุณย่าเนาะ อาเจ๊ดำจะคือนั่งผู้เดียวนี่นะ ฮะ เมือบ่ เดี๋ยวสิเมือนำจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ตอนแรกเฮาว่าสิกินข้าวแล้วสิลงไปทำบุญอยู่วัดก่อน
บ่ได้เอาบ่มื้อนี้
ขึ้นมาจะสิกิน เข้ามาค่ะ
มาใส่บ่เห็น
โอ้ สวัสดี
สวัสดีค่ะ มึงจะเมือวัดพุ
ค่ะ
อ๋อ
สิลงวัดก่อนพี่น้อง ทำบุญเนาะ ทำบุญอุทิศให้คุณย่าก่อน ขึ้นมาจากสิกินข้าวพี่น้อง แล้วสิอัปเดตให้ใหม่ กินไปบางหนึ่งอันเด้ สองสามคำ
นะ ช่วงก็สามหาแล้วพี่น้อง
ห้าคำ ตอนนี้เรากำลังเดินทางลงวัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เฮ้ย เธอรักษาอันติบข้าวได้ มันสิลง
ค่ะ นั่งรถพี่น้องเอ้ย อากาศก็เย็นพี่น้องยามเช้า น้ำหมอกแฮงพี่น้อง น้ำหมอกก็ได้ สังเกตเบิ่งรถ มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำหมอกแฮงมากะ
มีแต่น้ำเต็มมือเลย น้ำหมอกลงกะเย็น อากาศก็ได้พี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพนำกันพี่น้อง รักษาสุขภาพแด่ ทางใกล้ทางไกลเป็นแนวใดเด้เนาะอากาศ
หนาวคือบ้านเฮา
หนาวคือบ้านเฮาอยู่บ่ ช่วงยามเช้าอะหนาวพี่น้อง แต่ว่าตอนบ่ายๆเนาะ ตอนบ่ายๆนี่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย แดดแฮม ค่ำมาอีกก็หนาวอีกพี่น้อง อากาศแปรปรวนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิ่งสกาลงวัดพี่น้อง ลงทุกมื้อพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นวันถวาย แต่เป็นมื้อจบพิธีถวายอยู่เฮือนพี่น้อง มื้อนี้ก็คือแขกคนมาพี่น้อง เฮาก็ต้องยอแขกยอคนพี่น้อง มื้อนี้นะ เฮาก็เกียมหลายอย่างแล้วพี่น้อง เกียมได้หลายอย่างแล้วเนาะ มีแต่รอแขกมาเท่านั้นพี่น้อง โอ้ย โอ้ย
อ้าว
เครื่องเฮาสิลงใส่บาตร ใส่อันพระเวทนะเมียงนี่คุณอา หลายอย่างเนาะ
มีดาด มี
อันนี้คือเครื่องใส่บาตรพี่น้อง แพก็บ่ได้ถือดอกพี่น้องเอ้ย สะเอื้อยก็ได้ เห็นเจ๊ดำเพิ่นนั่งผู้เดียว แล้วก็เลยลงมานำเพิ่น ทางในก็มี
จักหน่อยพี่น้อง เขาว่าถือแพ
แม่น เพิ่น
สาวเอื้อยน่ะเป็นขาพี่น้อง เขาว่าถือแพ
ธรรมดาแล้วของขาของคอมเฮ้ย
ขาของเขาว่าบ่ถือแพดอก
หลวงพ่อ
บอกก็ได้ว่าผู้เว้านี่ก็บ่มีแพคือกัน
จักจะว่าอยากได้แนวหลานจัก
ถืออยู่อาน่ะ หักตอนนี้ใส่ถุง
ลงวัดลงมาพี่น้อง น้ำกะสองสามแพ็คเนาะ ถวายแพ็คหนึ่งบ่ หรือถวายเบิด บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง รถก็เต้นดีๆ พี่น้องเอ้ย
ทางบ้านนอก
ทางบ้านนอก ทางบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ย ลายหูลายตาเด้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆ
ทางบ้านนอก เอ้า ลุงตะโบ
เออ อ้าว <laughs> หัวสั่นคลอนแคลนพี่น้อง
ฮ้อนคือ
ฮ้อนแล้วก็ฮ้อนอีกพี่น้องเอ้ย แนวมัน <laughs> นี่คือบ้านนาโมงเด้อพี่น้องเนาะ บ้านใหญ่ อันนี้ก็คือวัดเนาะ ลงไขประตูให้เพิ่นพี่น้อง ทำบุญวันสุดท้ายก่อนไหม ก่อนงานเนาะพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้เป็นมื้องานแหละ เฮาก็มาเวนพาข้าวให้เพิ่นอยู่วัดนะพี่น้อง มื้ออื่นก็ถวายกองบุญ ถวายต้น ถวายทุกอย่างมื้ออื่นนะพี่น้องเอ้ย แม่นฮัก มื้อนี้เฮ็ดอยู่วัดเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง
มาลอยมา
ค่ะ งานซอยปะ ได้อยู่ แต่งพาข้าวถวายพระพี่น้อง จังหัน
โอ้ย เก๋ครับ
อันนี้คือแม่จังหัน อยู่จังหันพี่น้อง
อีหยัง คือเงียง
โอ้ย เงียงเหียแล้ว
โอ้ย กล้วยเขาก็จะเป็นงามเนาะ
แม่น หมากกล้วยนะพี่น้อง ป๊าด จะมาหน่วยใหญ่งามแท้ กล้วยงาเอาพี่น้อง
แม่บักเล่ จักไผเอาให้มัน
เออ
งามแท้ๆ
มันคือลายใบ
กล้วยหน่วยบักใหญ่เนาะ งามกระดอกกล้วยนะ
กล้วยเขียว
กล้วยเขียว
แปดใบอยู่ดิ
แต่งพาข้าวพี่น้อง แต่งพาเวน เฮาเตรียมหยังหลายอย่างลงมาเนาะ
บ่ได้ไป เขามาบอกให้ไปกินที่ บ่ได้ไป มื้อนี้แหละจังสิได้ไป
อันนี้คือพาจังหันเนาะ หลายอย่างมากเลยค่ะ อันนี้คือพาเวนเลยพี่น้อง
บ่ได้เก็บผักมาเจ้เนาะ ผักชีผักอิหยังเพิ่นได้ปลูกเองนะ
มันปลูกบ่
ของเพิ่น
พี่น้องนี่
นี่นี่
เครื่องใส่บาตรเฮา
ไหนร้อย ไหนร้อยนะพาเว้า นี่ยังมาหา
ได้อยู่แต่ว่าร้อย
พาเว้าอิหยัง พาเวนนี่
เอ้า บ่ฟังยังบ่เห็น
แต่ละมื้อก็ลงมาหาอยู่
ก็ได้ว่าอยู่ว่ามันก็มา
เครื่องใส่บาตรพี่น้องเอ้ย
สงสัยอยู่
เดี๋ยวไหนร้อยนะพาเว้า
ยังมันเอาว่าบ่มี
พี่น้องจัดแจงเครื่องไทยทานอิหยังแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
อันนี้บ่ใส่บ่ บ่เห็นบ่
อันหาเห็นได้น่ะ
แต่งแล้ว
แต่ง
<coughs>
เครื่องใส่บาตรเฮาพี่น้อง ใส่ข้าวบูชาพี่น้อง
ของขน้อยพี่กายหลายๆนั่นละวางลกนั่นเบิด พี่เนี่ยเพิ่นเอาไว้ให้จักสิได้บ่ได้ดอกบอกกับเราหลัง
สบายดี
นี่นะทางหลังเจ้านี่เด้ทางหลังเจ้านี่เด้
ลงใส่บาตร
ทางหลังเจ้าน่ะพี่นางทางหลังเจ้าน่ะ
มื้อสุดท้ายมาส่งเขาอยู่วัดมื้ออื่นก็อยู่เฮือน
แม่ มื้ออื่นก็ถวายอยู่เฮือนแล้วก็จบพี่น้อง จบพิธี มื้อนี้คือลงวัดมื้อสุดท้ายเอา
อีแล้วมันไปใส่บ่พอดี
ทำบุญใส่บาตรอุทิศบุญกุศลนะอันให้แม่ย่านำกันเด้อพี่น้อง ให้ย่านวลนำกันเด้อพี่น้อง
สี่อันห้าอัน
อีซุยแบบ
ถ้าแม่เส้นเมื่อสามคนเอาสามอันนี่เลยเฮ้ยเอาสี่ ที่ขอจะหันเอาขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นแล้ว
เอาขึ้นไปแล้ว
ของเขานี่นะ
เออของเขาเอาขึ้นนี่
ไหว้พระรับศีลพี่น้องไหว้พระรับศีลนำกัน สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่น้องหลังจากเฮาไหว้พระรับศีลแล้วก็ใส่บาตรพี่น้อง ทำบุญใส่บาตรอุทิศถึงคุณย่าเนาะคุณย่านวลตาพี่น้อง ขอให้ฮอดให้ถึง ขอให้มารับเอาขอให้ฮอดให้ถึงเนาะ มื้ออื่นก็มาเอาบุญ มาเอากองบุญใหญ่เด้อคุณย่าเอ้ย สาธุ สาธุอนุโมทนาบุญนำกันพี่น้องอุทิศถึงคุณย่านะ วันนี้ก็ลงมาทำบุญอยู่วัดเป็นวันสุดท้ายเนาะพี่น้อง มาเวนพระเขา มาทำบุญใส่บาตร อุทิศถึงคุณย่า สาธุ
แล้วก็จะใส่ว่าให้มันใส่แน่นะ เอ้า
น้องมินนี่ ใส่บาตรเร็วใส่บาตรเร็ว พี่น้องแซงมันอันนั้นเนาะ
ใส่นะแม่เหรอ
สวยสิใส่บาตรซะก่อนพี่น้อง สาธุ
เอาใส่แล้ว
หยาดน้ำอุทิศเด้อพี่น้อง เอาข้าวมาส่งพี่น้อง เอาพระเวทลงมานะเนาะ
โหมันเป็นเกี่ยวในครัวออกแบบมันมาบะ มีแต่แนวแซ่บๆอีพ่ออีแม่เอ้ยอีพ่อพ่อมีแม่พ่อเอ้ยแม่นวล แม่นวลตา อันนี้ของมันอีพ่อ อีแม่เราก็มาคือกันนี่ อันนี้
กินเบิด
มากินมาสองคนแหละอีพ่อกับอีแม่ ตำลา มันคือขมิ้นแบบสภาพของหินนะ อ้าถุยแม่นวลเอ้ยมากล้วยเจ้านี่นะคนละหน่วยก็อีพ่อเด้อ ขนมนมเนยนี่เลยแม่ของเจ้านี่ขนมนี่
กินมาทุกอย่างเลย
มากินนำกันแหละอีพ่อพ่อมีแม่พ่อกัน แม่นวลอีพ่อก็มา ดูดยา แม่ก็มาเคี่ยวหมาก ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งนะเสียงเศร้า ตอด นั่นเลยเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแล้วเจ้าได้ตักบาตรยาน้ำแล้วบาดนี้ เจ็บไข้ได้พยาธิมันอยู่ที่ว่า
เอาแล้ว
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาเด้ออีแม่นวลตาเอ้ยขอพรแม่พรเอ้ยจะมาหาจับเอาเด้อจะมาใส่บาตรยาน้ำ เฮ็ดอัน <coughs> พาเวียนให้ซุมเจ้าขอให้ฮอดให้ถึง ຂໍໃຫ້ມາກິນມາຢູ່ນຳກັນແຫຼະ ອີ່ພໍ່ພອນ ແມ່ລະພອນ ແລ້ວກໍອີ່ແມ່ນວນຕາ ແບ່ງກັນກິນແຫຼະ ກິນ ຄັນບໍ່ຮອດບໍ່ເຖິງ ຂໍຝາກໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າແມ່ທໍລະນີ ປົກປັກຮັກສາທີມງານ ເປັນມືຕິດຕາແກ້ວ ຄັນວ່າເຈົ້າໄດ້ຮັບແລ້ວ ຂໍໃຫ້ເກີດມີຄວາມສຸກ ເປັນເທວະດາຢູ່ສວນໄຟຟ້າ ບໍ່ໃຫ້ແມ່ຂອງຫຼານ ກໍຂໍໃຫ້ຊຸມເຮົາຢູ່ດີມີແຮງເດີ ລູກຫຼານ ກໍມີກັບເຮັດແຈກບຸນແຈກເຂົ້າໃຫ້ແມ່ນວນ ກໍມາເບິ່ງແຍງນຳກັນແຫຼະເນາະ ໃຫ້ທົ່ວເຖິງ ເຮົາກໍເຮັດເຕັມທີ່ແມ່ເອີຍ ແລ້ວລູກຫຼານກໍໃຫ້ມີໂຊກມີລາບເດີ ເຈົ້າ ເຈົ້າຂອງບໍ່ເປັນໝູ່ເປັນບິດກໍໃຫ້ມີແຕ່ວ່າພະຍາດໂລຄາ ຈັບໄດ້ອອກຈາກລູກຈາກຫຼານ ໃຫ້ບ້ານໃຫ້ເມືອງ ມັນກໍຊິລົງມາເຮັດບຸນເຮັດສິນນຳເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ພໍ່ນຳ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ທຸກຄົນ ລູກຫຼານໃນເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເຮົາ ມາກິນນຳກັນ ໃຫ້ພໍ່ພອນ ແມ່ພອນ ແມ່ນວນ ໃຫ້ນ້ອຍມົກນ້ອຍໃຈແລ້ວ ກິນອີ່ມກະເບິ່ງມາແຍງລູກຫຼານຫັ້ນແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍແລ້ວໄປແລ້ວເນາະ ເສັດສັບ ເສັດພາລະກິດຖວາຍອຸທິດບຸນໃຫ້ຄຸນຍ່ານວນເນາະ ຄືທີ່ເຫັນເມື່ອກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຂຶ້ນຕາມຄວາມເຊື່ອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບາງຄົນກໍບໍ່ໄດ້ເທ ບາງຄົນກໍເທເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືເອົາມາເທເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍແລ້ວແຕ່ໃຜຊິອັນນ່າປະຕິບັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຢ່າຖືຢ່າວ່າເດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ຄລິບນີ້ກໍສົມມາພາຄວນພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິເດີນທາງກັບກ່ອນເນາະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຝາກຕິດຕາມສາວເອື້ອຍແດ່ເດີ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈແດ່ເດີ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຄລິບໜ້າເຈີກັນ ສະບາຍດີ.